สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับผมนะครับ แป๊ะอ้วนชวนทำอาหารชวนทำกับข้าวนะครับ เมนูสำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะยำนะครับยำมะม่วงกับกุ้ง แต่วันนี้เป็นกุ้งทอดนะครับไม่ได้ลวกไม่ได้ต้ม นะครับ กุ้งสดแต่เดี๋ยวเราเอาไปทอด แล้วก็มายำกับมะม่วง นะครับ ก็จะมีส่วนของน้ำยำ มีน้ำมะนาวนะครับ น้ำตาลทราย แล้วก็จะมีหอมซอย มะเขือเทศ จะมี ต้นหอมแล้วก็ผักขึ้นช่าย แล้วก็พริกสดซอยนะครับ ส่วนนี้เป็นแป้งทอดกรอบ เดี๋ยวเรามาคลุกเคล้ากับกุ้ง แล้วนำไปทอดนะครับ กุ้งทอดเสร็จแล้วพักให้สะเด็ดน้ำมัน แล้วก็เอามายำกับมะม่วงนะครับ รสก็แซ่บๆอร่อยมัน มะม่วงวันนี้ไม่ค่อยเปรี้ยวนะครับมะม่วงถ้าเปรี้ยวๆหน่อยก็จะดีนะครับเอาละครับ เดี๋ยวเราไปทอดกุ้งพักกันไว้ก่อนแล้วค่อยมาทำน้ำยำนะครับ ตั้งกระทะ เดี๋ยวเอากุ้งไปคลุกแป้งก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะนำไปคลุกแป้ง อันนี้เดี๋ยวผมก็ จะให้คลุก ซีอิ๊วขาวนิดหน่อยพอนะครับ พอให้ กุ้งมีรสชาตินิดนึง หลังจากนั้นเราก็เอา แป้งทอดกรอบนี่แหละนะครับ ใส่ลงไป ประมาณสัก2ช้อนโต๊ะแล้วแต่นะครับกุ้งมากกุ้งน้อย อันนี้ผมใส่ประมาณสัก2ช้อนโต๊ะพอ นะครับ คลุกพอให้เขาเกาะตัวกุ้งเท่านั้นนะครับ <laughs> อันนี้เราไม่ใช่กุ้งชุบแป้งทอด อันนี้เดี๋ยวเราไปทอดเพื่อให้กุ้งเขาสวย นะครับ จะได้ไม่กระเด็นน้ำมันมาก นะครับ ก็ประมาณเท่านี้แหละนะครับ เดี๋ยวเราไปทอดกันเลยนะครับ พอน้ำมันเริ่มร้อนนะครับ เราก็ใส่กุ้งลงไปนะครับ เอาละครับทอดพอสุกเท่านั้นนะครับไม่ต้องทอดมาก เดี๋ยวกุ้งจะแข็งนะครับ เราตักขึ้นพัก ให้เขาสะเด็ดน้ำมันนะครับ เอาละครับ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาทำน้ำยำนะครับ อันนี้คือกุ้งนะครับที่เราทอดมานะครับ เดี๋ยวมาทำน้ำยำกันนะครับ อันดับแรกเลย น้ำมะนาวนะครับ ใส่มะนาวลงไปประมาณสัก2ช้อนโต๊ะแก่ๆนิดนึง แล้วก็ น้ำตาลทรายนะครับ สัก1ช้อนกว่าๆประมาณนี้ แล้วก็ตามด้วย ซีอิ๊วขาว1สัก2ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ น้ำปลาสัก1ช้อนโต๊ะ คือถ้าใช้น้ำปลาล้วนๆผมว่ามันเค็มไปนะครับ เอาซีอิ๊วขาวปนนิดหน่อย น้ำยำนี้เราก็ ชิมตามที่เราชอบเลยนะครับ ชอบเปรี้ยวนำหวานนำหรือว่าจะเค็ม นะครับ อันนี้ผมพอดีแล้วนะครับ เราก็ เพิ่มส่วนตามที่เราชอบนะครับ ก็ถ้าออก3รสก็จะดีนะครับ เอาเปรี้ยวนำนิดหนึ่งก็แล้วกัน นะครับ เสร็จแล้วก็ตามด้วย เครื่องยำเลยครับ หอมซอย แล้วก็ผักนี้ลงไปพริกลงไป หมดเลย นะครับ ตามด้วยมะม่วง หมดเลย เครื่องเยอะ กุ้งน้อยไปหน่อย ไม่เป็นไร กินมะม่วงอร่อย จากนั้นก็นำกุ้งนะครับ นำกุ้งลงมาใส่เลยนะครับ ไม่ต้องคลุกนานนะครับ เดี๋ยวกุ้งเขาจะ นิ่มเราทำเสร็จแล้วรับประทานกันเลยแหละนะครับ นี่เลยนะครับ นี่เลยนะครับ หน้าตาน่ารับประทานมากเลยนะครับ ยำมะม่วงกุ้งทอดนะครับ อันนี้เราทำเสร็จแล้วเดี๋ยวกินเลยนะครับ ถ้าทำไว้นานเกินจะทุ่งกุ้งเขาจะแฉะไปก็จะไม่อร่อยนะครับ เอาละครับ ช่วงนี้โควิดยังไม่หมดนะครับแล้วก็หาวิธีกินไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ถูกใจกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ สวัสดีครับ